อะไรที่เราทำด้วยใจจริง ด้วยความรู้สึกว่าอยากจะทำ แล้วก็มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ เอาแนวคิด หรือว่าเอาคอนเทนต์เนื้อหาแบบนี้นะครับ เอาไปให้กับคนอื่นๆ ได้ดูได้ชม คือได้แชร์ได้แบ่งปันออกไปให้กับคนอื่น แล้วก็เป็นความตั้งใจจริงนะครับ เพราะฉะนั้นความตั้งใจจริงเนี่ย ทำด้วยใจเนี่ย มันก็ย่อมที่จะสร้างผลลัพธ์ที่คนอื่นเขาก็สัมผัสได้เหมือนกันว่า เออ คนนี้เขามีความตั้งใจนะ คนนี้เขามีความจริงใจ คนนี้เขามีความปรารถนาดีนะครับ หรือว่าเขาทำออกมาด้วยความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนะมันมีคุณค่า และเขาพยายามส่งต่อคุณค่าอันนี้ไปให้กับคนอื่นได้ดูได้ชมด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกคนนะควรที่จะให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆ เนาะ จริงอยู่นะครับ เราก็อยากจะได้ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์อะไรต่างๆ ก็ธรรมดาแหละ เราก็อยากได้ ใครๆ ก็อยากได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามาทำครีเอเตอร์มันก็ต้องอยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งนอกเหนือจากเรื่องเหล่านั้นนะ มันน่าจะเป็นปลายเหตุเนาะ ส่วนต้นเหตุหรือสาเหตุจริงๆ นะของสิ่งที่จะทำให้เราได้ยอดแชร์ ยอดไลค์ ยอดคนดูคนชมอะไรต่างๆนะ ก็มาจากความจริงใจนะครับ มาจากความตั้งใจจริง ว่าเราทำด้วยใจไหม เราเองมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าจริงๆ ไหม เราพยายามที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น ได้รับสิ่งที่ดีๆ จากเรา ได้รับข้อมูล ได้รับข้อเท็จจริงที่ดีๆ จากเราไปจริงๆ ไหม หรือว่าจริงๆ แล้วเราทำ คือจริงๆ ถ้ามันทำ มันเป็นสิ่งที่ดี ตัวเราเองเราจะสัมผัสได้ ถ้ามันดีจริง มีคุณค่าจริงนะครับ เวลาที่เราส่งมอบส่งต่อให้กับคนอื่น แชร์ไปให้กับคนอื่นดูเนี่ย เขาก็สัมผัสได้เหมือนกันว่า เออ คนเนี้ยมีความตั้งใจนะ ทำด้วยความตั้งใจ มีความจริงใจ มีความปรารถนาที่ดีนะครับ <laughs> หรือว่าพยายามส่งต่อสิ่งที่ดีให้เขา เขาก็สัมผัสได้ เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งใจจริง แล้วก็เห็นคุณค่าของมันจริงๆ ก่อนนะครับ แล้วก็คนที่เขามาดู คนที่เขารับชม รับฟังเนี่ย เขาก็สัมผัสได้ว่าเราพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุด หรือว่าส่งต่อแชร์แบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาครับ